สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวไมค์จิ๋วนะคะสำหรับการร้องเพลงในมือถือ ราคาย่อมเยาไม่ถึง100นะคะ อันนี้ซื้อมาแค่ประมาณ 39 หรือ 35จำไม่ได้ สั่งซื้อจาก Shopee นะคะ เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ ลืมไปไม่มีลิงก์จำไม่ได้ มันจะ เป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ เชื่อมต่อไม่ยาก ขนาด 3.5 มิล ก็เสียบเข้ากับหูฟังปกติ ก็ เสียบกับมือถือได้เลย ก็ใส่หูฟัง แล้วก็เลือกเพลงที่จะร้องร้องได้เลย มันสามารถใช้ได้ทั้งแอป ได้ทุกแอปร้องเพลง แอป VSing แอป Smule แอปJOOX Music ได้หมดทุกคน <laughs> สามารถต่อเข้ากับลำโพงได้เลยนะคะ ลำโพงที่เป็นแจ็ค 3.5 มิล ไมค์ตัวนี้มันต่างจากหูฟังปกติยังไง เริ่มต้นมาจากที่เราเสียบหูฟังปกติแล้วสำหรับบางแอปอย่างเช่นเสียบหูฟังปกติในแอปของ VSing มันจะ หูฟังปกติที่เราเสียบไปเหมือนกับว่าเวลาเราร้องอะมันจะเสียงเบามากไม่ได้ยินเสียงตัวเองเวลาบันทึกอะ เราก็เลยค้นหาไมค์ที่มันสามารถร้องได้กับใช้สำหรับแอปร้องเพลงในมือถือจนมาเจอกับไมค์ตัวนี้ ราคาถูกมากถูกกว่าทุกที่ที่เคยซื้อ ที่อื่นจะขายราคาประมาณ 250 300 ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราได้มาในราคาเพียง 35 บาท สั่งซื้อจาก Shopee นะคะ พิมพ์คำว่าไมค์จิ๋วเลยมันก็จะขึ้นโชว์ให้นะคะ ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นไมค์น่ารัก cute ๆอันนี้ฟองน้ำกันเสียงเขาเอิ้นฟองน้ำบ่สุ ไม่รู้ละ
ยังต้องวางฟ้าดินที่ให้เราพบกันแต่ไม่ยอมจะเราคู่กันฟ้าดินจงใจแกล้งเราจะว่าหรือเปล่า ได้แต่ฝืนยิ้มและข่มใจ พูดอะไรไม่กล้าสบตา เพราะฉันกลัวน้ำตามันอาจจะไหล
ไม่อยากทำให้ลำบากใจ อยากจะเป็นเพื่อนเธอต่อไป เหมือนเก่า